เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็วเบี้ย
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าอีกเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับ เพื่อนๆยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับ ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อ <laughs> มานะครับกลับมาหา Sugar Rush กันนะครับ หลังจากไม่เล่นหลายวันเลยนะครับยอดฮิตยอดนิยมช่วงนี้เลยสำหรับค่าย PP หรือว่า Pragmatic นะครับ แต่ที่มาเล่นวันนี้ได้ข่าวว่าเกลือนะครับ เปิดอยู่ในกลุ่มนะครับ คนที่ว่าเล่นประจำบอกว่าช่วงนี้จ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เด็กซะส่วนใหญ่ งั้นมาเจอกันหน่อยกับกูนะครับ ทุน 5,765 ยังไม่ถอนเลยนะครับ เงินค้างไว้ในเครดิตมานะครับ ทุนแบบนี้ bet หนักแน่นอนแต่เล่น bet ไหนหรือว่าซื้อเท่าไหร่นะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยมาก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 ทุ่มเลย โอ้โห แม่ง 7 รอบนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึง 3 ทุ่มก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับ ค่ายละ 4 เกม แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปมีกลุ่มได้เปรียบแน่นอนนะครับเพื่อนๆ มึงไม่รู้หรอกเกมไหนมาไม่มานะเกมไหนแตกไม่แตกเกมไหนจ่ายไม่จ่ายถูกไหมมีกลุ่มมึงมีใช้ไปกว่าครึ่งอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆ แต่การแจ้งเกมมันก็ไม่100%นะครับเพื่อนทำความเข้าใจสล็อตหน่อยนะสล็อตเนี่ยมีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะมานะครับเดี๋ยว bet ก่อนนะครับไป bet 4ก่อน อุ้ย ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเกลืองั้นเจอกันหน่อยนะจ๊ะ นะครับแต่ไม่รู้จะเป็นไงบ้างไม่แตะเลยหลายวันโอ้ย เอาไงดีวันนี้ซื้อแบบไหนดี โอ้ combo มาดีว่ะ bet 4นะครับแต่เราไม่ได้ซื้อ bet 4แน่นอนไงเราปรับ bet สูงนะครับไม่รู้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวรอดู โอ้ย scatter มีแดง ดาวเขียว โอ้ scatter combo ไม่ไหลถ้า combo ไหลกูซื้อนะ scatter เนี่ยมาแล้วมาไหม ไม่ไหล ดอกหนึ่งถือว่าไม่ไหลนะครับต้อง 2-3 combo นะ กูว่า ต้องซื้อแหละ ต้องซื้อแล้วแหละแบบนี้ แต่ว่า scatter ออกแล้วมันไม่ไหลแปลกๆว่ะวันนี้ มาหมายแรกนะครับทุน57เอาสักเท่าไหร่ดี30 3,000มานะครับครึ่งครึ่งเหลือไว้2,800โอ้ยมานะครับ10หมุน ช่วงเวลาระทึกต่อจากนี้ไป ไอ้สัตว์ ต้องจ่ายก่อนต้นคลิปโอ้โหว่าวไม่ได้เกมนี้ โอ้โหว่าว2ต้องให้ตัวคูณออกไวที่สุดโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหควายจ่ายดอกนี้6มีแดง ให้ตัวคูณกระจายกว้างที่สุดนะครับเพื่อนเกมนี้โอ้ย แล้วก็ลุ้นฟรีในฟรีเอา โอ้โหบันไลแล้วกู ลายแบบนี้บันไลแล้ว โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยลานเดียดบาท ดาวเขียวฝั่งขวา โอ้โห ไส้แตกแล้วกู ไส้แตกแน่ๆ เอา ยังไงมีแดง200กว่ามาอีกอย่าหยุด โอ้โห2หมุน โอ้โห ไอ้เหี้ย283กดไป 3,000โอ้โหบรรลัยเลยไม้แรกกูก็บรรลัยแล้ว โอ้ย เอ้ารายคำนวณไม่มีอีกเบสสูง โอ้โหยุ่งเลยกู พอเบสสี่แม่งรายคำนวณออกดีนะรอบนอกเบสสูงไม่ค่อยออก มา กดแม่งให้หมด2,800 3,000กดแม่งหมดละ3,000มารอบ2ไม่ปรับเบ็ดเป็ดเดิม หมดก็หมดมาเหลือ37 บาทเพื่อนๆ ดอกแรกยานะโอ้โห ต้องเอาให้ออกไวนะครับเพื่อนตัวไหนก็ได้ต้นคลิปอ่ะ ชมพู มีแดงติดมาส้ม ส้มดาวเขียว มา สวยมีเหลือง ตัวคูณโผล่แล้ว อย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด มาต่อชมพู เม็ดชมพูอ๋อมีม่วง469ตอนนี้ ค่อยออกค่อยออกไหนยังไม่เอา462นะครับเพื่อนเหลือกี่หมุนวะเหลือ7หมุน โอ้โห ยากแล้ว ยากแล้วแบบนี้ โอ้โหเม็ดม่วงอ่ะ โอ้โห5หมุนมีแดงเมื่อกี้เม็ดม่วงไม่จ่ายวะ โอ้โหบรรลัยตอนนี้1,000 กว่า เอ้า1,400เม็ดม่วงโอ้โห2,300ต้องแบบนี้ดิดาวเขียวโตโอ้โหคืนทุน โอ้โห2,190โอ้โหเหลืออีก3หมุน เอ้า7,000ชมพูโอ้โห โอ้โหดอกนี้ 4,000 มาอีก 8,000 เอาเข้าไป โอ้โหพลิกเอาไม้นี้ เมกา972อีกดอกหนึ่งแตกหมื่นมา โอ้โหเอาได้ดาวเขียว ชมพู โอ้โหขาชมพูอีกดอกหนึ่ง โอ้โหมาพลิก3หมุนสุดท้ายนะครับเพื่อน ตอนนี้ 8,000 โอ้โห มาเดี๋ยวลุยต่ออีกสักไม้นะครับเพื่อน โอ้โหสะใจมาก3หมุนสุดท้ายเมื่อกี้ ดาวเขียว แล้วก็ชมพูนะครับเพื่อน ถ้าได้เม็ดม่วงดอกข้างในเมื่อกี้น่าจะแรงกว่านี้โอ้โห คอมโบเริ่มมาวันรอบนอก รอบนี้ขอ scatter แล้วกันนะให้ scatter โผล่แล้ว combo ไหลนะครับ เรากด combo ไหลโดยไม่มี scatter ไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะโผล่ไหมเอา scatter มา combo ไหล5ดอกแล้ว มา รอบ2ก็เท่าไหร่ดี42 42ดีกว่านะ40กูอยากซื้อ42ว่ะนะครับให้มันเศษหน่อย มา 4,200 มารอบที่3นะครับเพื่อน เหลือ 4,500 นะครับไม่ถึงทุนด้วย รอบที่3นะครับเพื่อนเป็นไงมั่งเอ้าลุ้นฟรี ฟรีเกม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 ไอสัตว์ไม่มาปะโถเอ้ย โอ้ถ้าได้ในฟรีดอกไม้นี้นะบันเทิงนะครับ อย่าหยุดเพื่อนอย่าหยุดไหลแบบนี้ถูกแล้วดาวเขียวเม็ดม่วงล่ะเม็ดม่วง4เม็ดไม่จ่ายเหรอ เม็ดม่วงล่ะ โอ้โหเม็ดม่วงไม่จ่าย4เม็ดต้อง5เม็ดเหรอ โอ้โหมีออกดีเว้ย ยังไงต่อตอนนี้ 1,200 นะครับเพื่อน 1,300 เม็ดม่วง หมีออกดีมากไม้นี้ นาย714นะครับยังห่างไกลสัตว์เหลือ6หมุน ชมพูอีกแล้ว 5,900 จุ๊บไปดีดอกนี้ โอ้โหชมพูวันนี้พระเอกของกูเลย5หมุน ตอนนี้บวกแล้วยายเอ้ยสะอึก เฮ้ย เฮ้ย อย่ามึงหยุดดิ มีเหลือง ยังไงต่อ โอ้โหมีแดงดอกสุดท้าย มีแดง 6,900 เอาอีกให้ถึงหมื่นหมีม่วงยังไงต่อโอ้โหไอสัตว์ลายไม่ต่อแล้ว โอ้โหจบ 684นะครับ ดอกนี้บางๆ แต่ยังดีที่บวกมา โอ้โห ประมาณ 7,000 นะครับ ดอกสุดท้าย โอ้โห นี่เล่นเอา3ไม้นะครับเพื่อน ไม้แรก กดไป 3,000 ไอสัตว์ จ่ายมา 283 โอ้โห แต่ว่า ไม้แรกซื้อโดยไม่ใช้ scatter นะครับ ใช้ combo เอาอย่างเดียว โอ้โห ไม้ที่2นะครับ เหลือ 3,000 กดแม่งหมดเลย เหลือ 37 บาท นะครับเพื่อนๆ โอ้โห จ่ายมา ทำท่าจะโดนแดกเหมือนกันนะครับเพื่อน แต่ว่า3หมุนสุดท้ายไอสัตว์ทำเซอร์ไพรส์ วันนี้ชมพูเม็ดชมพูนะครับ ชมพูกลม พระเอกของกูเลย ฮีโร่ของกูเลยนะครับเพื่อน วันนี้ไม่มีชมพู ไม่ถึงขนาดนี้นะ <laughs> เหลือจะเชื่อไม้3นะครับ ชมพูอีกแล้วนะครับ ดอกนั้น 5,900 นะครับ รวมกัน จ่ายมา 4,000 โอ้โห ก็วันนี้ใจหายใจคว่ำพูดตามตรงนะครับเพื่อน เพราะว่าเราต้นคลิปเราเล่น bet 4รอบนอก เราถึงจะปรับซื้อไง bet 4มาดีไง พอปรับไปสูงเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โห เน่าเลยนะครับ ข้อเสีย ของการโดด bet นะครับเพื่อน มันเสี่ยงมาก แต่ถ้าเราปรับ bet สูงแล้ว bet โอ้โห โอกาสหมดก็สูงนะครับเพื่อน แต่วันนี้นะครับเพื่อน ถือว่ายังไม่สุดนะสำหรับกูนะครับ ที่จริงมันต้องฟรีในฟรีนะ Sugar นะครับ วันนี้ไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ก็ทุน 5,700 ตอนนี้ 10,000 นะครับ มันเป็นของเดิมไง กูยังไม่ถอนไงนะครับ รวมกันได้กำไรมา 7,000 นะครับเพื่อน ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ได้แล้ว3ไม้ โอ้โห เกือบตุยเหมือนกันนะครับเพื่อน อ่ะ ก็ก่อนจากไปนะครับ ฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ